อ๋อหมดเพื่อนยายเลยเห็นยายพอดี <coughs> สาวจอย ยาย เออยายกิน กินข้าวเช้าแล้วบ่ยาย กินข้าวเช้าแล้ว
แล้ว
นี่มีของฝาก แกง ไว้ ไว้กินกับป่น
พอมาหาพี่น้องเอ้ย
ป่นกบ <laughs> ป่นกบเอาผลลิ้นๆคือ
เอาจ้ะ
คือบอนขึ้นอยู่เฮือน
มอง
ปลูกอันนี้บ่เออยายเราปลูกอัน
ร่าง
ตะไคร้ แล้วก็ต้นมะละกอ นี่กำลังใหญ่แล้วเนาะ
มอง
มื้อนี้ได้หยังกินเช้ามื้อนี้
กบ
ได้กบบ่ป่นหรือต้มเอา
ต้ม
ต้มยายแล้วก็ เดือนบ่แข็งแรงปานใดพี่น้องนี่ยายก็สงสารแต่ยายแหละ
ต้องหมดเลย
<laughs> ขาบ่ดี
ถ้าขาบดมา
ขาบ่ดีว่าซั่น โอ้ขึ้นมานี่เลยลมเย็นคักเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย ลมเย็นบรรยากาศดี <coughs> เป็นจั่งใดยายฉีดโควิดมาแล้ว
เข้ามา
บ่ได้มี อาการแพ้หยังบ่
มัน
หน่อยหนึ่ง
บอกว่า
<laughs> เวียนหัว
เรา
เป็นวินเออ มีแต่ตอนนั้นเป็นแต่ตอนฉีดใหม่ๆนะ
อืมบอกเขา
เช้านี้ แลน แลนหมอเพิ่นมาเบิ่งอยู่บ่
มา
มื้อนี้ได้ เช้านี้มาแล้ว
อ่า
เออเพิ่นนั่น ได้แจกยาหยังให้อยู่
ยาขับปวด
ยาแก้ปวด <laughs> ยาแก้ปวดมื้อนี้ยายกินต้มกบเนาะเออยาแซงหนึ่ง เด้อเด้อ จักมื้อว่าโค้งว่าสิไปใส่เบ็ดอยู่เดี๋ยวกำได้มาฝาก ยาย
มา
กินหยังได้แน่ยายเจ้านะ
มาบึก
ได้เบิดบ่เออ เบิดเนาะก็ประมาณเอามาฝากให้ดูอยู่พี่น้องมีก็
นางแก้วมันบึกคน วางอ่ะ
<laughs> หวานน่ะ
อืม
เออ
เขาเขาแล้ว อืม
<laughs> กินหวานแล้วอิ่มเลย
อืม
เออที่อะไรผู้เฒ่ากินง่ายเนาะ
อืม
กินง่ายกินกินกับหยังก็แล้ว นะก็ดียายก็เราก็แข็งแรงอยู่พี่น้องแล้วไปพุ่นไปพี่มาอยู่ อืม โอ้มีคนมาเยี่ยมยายคือกัน
เออสบายดีพี่น้องเอ้ย
อ่า
เริ่มมาเล่นน้ำแล้ว
อันนี้หลานเขยเนาะ
เออเคยมาเล่นน้ำยาย
เยี่ยมยาย
มีเฒ่า มาเบิ่ง เป็นจังได
ก็
งานเพิ่น
เอาสิมาเบิ่งงานนำบ่
เงียบฝนตกช่วงนี้ก็ได้
<laughs>
เก็บตุ้งเก็บโตกัน เฮ็ดสร้างกัน
โควิดโควิดนำแน่กว่านั้น
เออ
เออหลายอย่างเนาะ
หลายอย่างฝนก็
มื้อนี้ก็
ตกแน่
อากาศดีเนาะมื้อนี้
ก็ดี
อาดี
ตกตกบ่ายๆมาผัดแดดได้บัด
<laughs> ครึมๆมื้อนี้
ตกก็ตกบ่แห้งอะนะตกว่ามันดีก็เปื้อนตีนนะ
อืมคักๆอยู่ <coughs> ก็
น้ำไหหน้ายังบ่มี
มีหลายคนอยู่มาเยี่ยมยายก็ทีมงานก็บ่ได้ทีมกันดอกก็มาแวะเวียนกัน
อยู่เดียวเหงา
เราอยู่เดียวก็เหงาก็มาเล่นน้ำลาวแล้วก็ซื่นอยู่เด้
มายามใดก็ปดสาดเปียก ตลอด
<laughs> ซุ่มตลอดเนาะเพื่อนเพิ่นเนาะ
บ่แล้ว
<laughs> ตลอด
นั่งบ่ได้
เออบ่โค้งก็มาแต่เฮิงยังบ่ได้เบิ่งของน้ำไม่ใช่เบิ่งของน้ำยายก่อน
ไปเบิ่งเถอะ
นี่พี่น้องป้ากาศ นี่พี่น้อง
ที่น่ะบ่มี
นี่
ไปหาขุดคุ้มพัง
กลางเว้นนี่ แจ้งจะเปิดไฟพี่น้องมีอัน กระเบื้อง
ได้ย้อน
มีกระเบื้องใสเออคักเลยพี่น้องสะอาดอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
และซอยเรือมาเพิ่นเพิ่นมา เฮ็ดน้ำให้เพิ่น
อ่า มาเล่นสักพักหนึ่งเนาะโอเคพี่น้องมื้อนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยวสินั่งหลีน้ำยาสักพักหนึ่งก็สิเมื่อแล้วพี่น้อง
ก่อเนาะได้ก่อขึ้นเนาะ
อ่า
ก่อขึ้นก่อขึ้นมันก็สบาย
เลย พอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สบายดี
ดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีไป
ในประเทศ นอกประเทศเด้อ เอ้ยมาเยี่ยมแม่เฒ่า อยู่ผู้เดียวคนนี้เหงานี่
อ่ะไปแล้วพี่น้องพอกันไหมไปแล้วบ๊ายบาย